ผมก็ไปทำงานอยู่เชียงใหม่หลายปี อยู่กับแหล่งท่องเที่ยวเนาะเมื่อเราไปสร้างความเจริญให้เชียงใหม่ให้เขารู้จักช้าง พอดี เราก็อายุมากขึ้น มีความคิดอยากจะกลับมาอยู่บ้านเราเองตอน คิดจะเอาช้างกลับมาอยู่บ้าน ก็คือไม่ถึงว่าเรากลับมาอยู่เฉยๆนี่แหละมาอยู่ให้หน้าเหมือนสมัยแต่ก่อนสมัยโบราณแต่ก่อน แต่ผมมาเห็นบ้านเรานั้นมีหลายอย่าง ผ้าไหมเอ่ยเครื่องเงินเอ่ย แล้วก็เป็นตรึมโบราณเอ่ย ส่วนเรื่องลุงปิงกับผมเห็นแกเป่าปีสมัยผมเป็นหนุ่มแกเป่าเพราะมากครับผมยอมรับว่า คนมีฝีมือมากเรื่องเป่าปี พอดีผมทำกิจกรรมตัวนี้เกิดขึ้นมาผมก็อยากจะเอาแกมาร่วมเสริม ในชุมชนเราเสริมการท่องเที่ยวเป็นปราชญ์ของชาวบ้านซึ่ง หาดูได้ยาก พลายเบียร์ของผมสมัยก่อนนั้นเป็นช้างแสดงครับผมซื้อมาเพื่อฝึกแสดง ทำให้เขามีความฉลาดในตัวมาก พอตอนหลังโตขึ้นผมหยุดแสดงด้วยและผมก็เอามาอยู่บ้าน ซึ่งประสบ ด้วยตัวเองครับผมเคยไปแห่งานผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งผมไปแห่งานที่ครูบาเจ้าดงดี ศิษย์ครูบาศรีวิชัยที่เหลือในองค์สุดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่ที่
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับของการถ่ายแบบ
วัดท่าจำปี ตอนนั้นเขามาจ้างช้างไป5เชือก
ของนายแบบสาวที่ประชาสัมพันธ์
พลายเบียร์นี้รู้สึกว่าจะเกือบตัวเล็กกว่าเขาครับ
ของดีชุมชนขวาวสินรินทร์ของเรานะครับวันนี้โดยพลายป๋อง
ช่วงที่ไปแห่ มี5เชือกใหญ่ๆเท่านั้นเลย จังหวะที่ผม เข้าไปในงานนั้น เขามีการจุดพลุแสงสีเสียงซึ่งเราเองไม่รู้เราไปก็กัน5เชือก พอเสียงพลุดังตึมแรก ตึมสองหมดเลยครับช้างเหลือพลายปองตัวเดียวพลายเบียร์ตัวเดียวที่ไม่ไปซึ่งผม ยังทึ่งในตัวเล็กที่ไม่วิ่งหนีแสงสีเสียงตอนนั้น ผมยังงงเอ๊ะทำไมช้างผมนิ่งแท้ ใจสู้แท้โดยที่ ไม่กลัวไม่ทกสถานอะไรเลย ช้างที่เขาตัวใหญ่กว่าเขาหนีเข้าป่าลำไยป่าอะไรกันหมดกว่าจะรวมตัวกันได้ใช้เวลาเป็น 2-3 ชั่วโมงอีก มีพลายเบียร์ตัวเดียวที่อยู่ในงานโดยที่ไม่ตื่น และตั้งแต่ผมเอามานั้น เลี้ยงเข้ามานะครับ ผมจะขี่ไปไหนตัวเดียวหรือไปเจอม้า เจอเครื่องบินรถไฟอะไรก็แล้วแต่เขาไม่เคยตื่นไม่เคยพาวิ่งเขาก็เฉย และเขาเองสามารถที่ความสามารถเฉพาะตัวของเขาอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือ เวลาถ่ายแบบกับนางแบบเนี้ย เราสามารถออกคำสั่งโดยที่เราไม่ต้องไปยืนอยู่ ออกคำสั่งว่านิ่งคือนิ่งทำคือทำ อันนี้ แต่ทุกอย่างอยู่ในความดูแลของผมนะครับว่าเขา ใจดีขนาดไหนเขามีอารมณ์ขนาดไหนซึ่งมันต้องดูทีละช็อตไปเวลาถ่ายแต่ผมโดยความมั่นใจประสบการณ์ว่าเขาเป็นคนช้างใจดีแล้วก็ สามารถออกคำสั่งแบบ ห่างๆได้ครับผม สัญชาตญาณของดีๆนะครับเป็นเด็กที่มีความ สามารถเรื่องช้างนะครับผมว่าเขามีความสามารถมาก เพราะว่า ความรู้สึกผมว่าเด็กรุ่นนี้ที่จะมีความสามารถเรื่องดีเกี่ยวกับเรื่องช้างเนี่ยผมว่าหายาก ทั้งรักทั้งจิตใจทั้งชอบ แม้แต่เราอาบน้ำให้ช้างเขาก็จะยืนดูได้ทั้งวัน แม้แต่เราขี่ช้างเขายังเดินกลืนน้ำลายตามเราเหมือนกับอยากกับเราเนี่ย แต่โดยผมประสบการณ์ผม 30-40 ปีที่เราอยู่กับช้างอยู่ในวงการนี้ เราคิดว่าเด็กคนนี้ มีความสามารถ มากเลยครับผมคืออย่างนี้เมื่อสมัยผมเด็ก อายุประมาณน่าจะเล็กกว่าน้องดีๆครับประมาณสัก 3-4 ขวบ ประมาณนี้แหละครับ 3-4 ขวบ แถวบ้านผมมีช้างหลายเชือกที่เขาเอามาเลี้ยงกันเขาก็ขี่ผ่านหน้าบ้านมั่งผู้พี่ชายเขาก็ขี่ไปมั่ง โดยที่ใจผมรักผมก็เดินตามแบบเหมือนกับอยากจะขี่กับเขา รักมากแต่ไม่กล้าบอกเขาแต่พี่ชายเขาบางทีเขาเห็นเขา ก็หยุดช้างเขาเรียกผมขึ้นมาขึ้นมาณตอนนั้นผมจำได้นะผมขึ้นไปแล้วก็ได้กดหลังพี่ชายผม ออกเอาช้างไปเลี้ยงตามทุ่งตามนาตามป่าซึ่งมีสมัยก่อนมีป่าเยอะแถวบ้านครับ ก็พาไปกับพี่ชายเนี่ยเวลาเอาช้างมัดเสร็จแล้วในป่า สมัยก่อนนั้นพี่ชายจะพาไปจับพวกตั๊กแตนพวกอะไรต่อ เรารู้สึกว่ามีความสุขในการขี่ช้างไปมัดเพราะวันหลังมาเราดักรอเขาแล้ว ถ้า
อบจสนับสนุนอย่างนั้นผมว่า
วันนี้ได้ยินเสียงช้างเดินมาเราก็รอวิ่งตามแล้วเขาก็จะเรียกผม
พอสมควรนะได้ <laughs>
คนหนึ่งที่ดันก้นขึ้นไปแล้วก็นั่งกอดเอวพี่ชายไป
เราไม่มีเงินเดือนกินเหมือนเขาเขาช้างอยู่บ้านก็มีเงิน ดูนัด
อันนี้ สมัยก่อนนะครับตอนเด็กพอโตกว่านั้นหน่อยประมาณสักเรียนป.1 ป.2 เนี่ย สมัยก่อนพี่ชายเขาจะออกไปแห่นาคตามหมู่บ้าน ยกตัวอย่างจากบ้านพะเนานี่ไปประมาณสัก5 กิโล โดยที่พี่ชายอาจจะมองเห็นผมชอบช้างมั้งแกก็ขี่ช้างมารับ ไปช่วงกลางคืนนะครับ รับแล้วก็ยกใส่แยงช้างคือแยงช้างตัวที่ใส่บนหลังช้างแล้วก็ใส่แล้วผมก็นั่งบนแยงไป กัน3 คนถ้าจำไม่ผิดครับมีพี่นัน พี่ปิงแล้วก็ผมตัวเล็กๆเราก็ ขี่ช้างไปตามทุ่งนาสมัยก่อนเกี่ยวข้าวไปแล้วก็คุยกันไปป่าตามป่านะครับไม่ใช่ตามถนนเงี้ย พอ จะเล่าให้ฟังวันหนึ่งเราขี่ช้างไปบ้านพะเนานี่ไปเจอคนก็ต้มเหล้าป่า เขาก็ตกใจมั้งเห็นช้างมาก็วิ่ง แต่ควานช้างคือพี่ชายผมก็เรียก ลุงลุงไม่ต้องวิ่งอ่ะช้างจะไปเห็นนาคเดินผ่านมาพอดี คนสมัยก่อนจะมีน้ำใจมากครับ เอาเหล้าต้มเนี่ยให้ไปขวดหนึ่งพี่ชายผม2 คนก็กินแต่เราก็ได้คุยกับพี่ชาย เรื่องที่คุยส่วนมากก็เรื่องช้างเนี่ยคุยไป ประมาณตีหนึ่งไปถึงบ้านพะเนาซึ่งไก่ขันพอดีผมก็ลงแล้วพักผ่อน ผมภูมิใจยังไงไหมครับ ที่เราไปลง พักผ่อนอยู่ในบ้านเจ้าภาพก็บอกว่า นี่แหละเจ้าของช้างเขาชี้มาที่ผมซึ่งตัวเล็กๆมันแอบอมยิ้มอยู่คนเดียวว่า <laughs> เขาเห็นผมว่าเป็นควานช้างเล็กอะไรเงี้ยมันภูมิใจที่สุดคือบอกว่าเนี่ย ลูกเจ้าของช้างเนี่ยเป็นควานช้างมากับช้างเนี่ย วันนั้นผมบอกว่าผมนอนไม่หลับผมนอนยิ้มบนแยงช้างคนเดียวพี่ชายเขาก็กินเหล้าเขาก็ พบปะกับเจ้าภาพไปแต่ส่วนผมนอนยิ้มแบบภูมิใจอ่ะเอ้ยเขามาโยเราหรือเขามาให้กำลังใจเราไม่รู้แต่เขาบอกว่าเนี่ยลูกเจ้าของช้างคำนี้แหละทำให้ผม ติดใจอยู่ทุกวันพักก่อน